ลงพื้นที่ของบุคคลสำคัญครับท่านนายกรัฐมนตรีนั่นเองนะครับนายกรัฐมนตรีครับลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ปฏิบัติภารกิจสำคัญครับรับฟังโครงการเสนอชื่อครูบาเจ้าศรีวิชัยเป็นบุคคลสำคัญของโลกของ UNESCO พร้อมสักการะพระธาตุดอยสุเทพเพื่อความเป็นสิริมงคลครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพร้อมคณะครับลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และได้ไปถวายเครื่องสักการะและกราบอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยเพื่อความเป็นสิริมงคลที่บริเวณทางขึ้นดอยสุเทพครับโดยมีประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่มารอให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับหลังจากนั้นก็เดินทางขึ้นไปยังวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ด้วยก็มีการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับทั้งท้าวเวสสุวรรณพระฤาษีวาสุเทพก่อนจะเข้ากราบสักการะพระธาตุดอยสุเทพครับซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวเชียงใหม่แล้วก็มีการถวายผ้าไตรแล้วก็ร่วมเวียนเทียนห่มผ้าพระธาตุดอยสุเทพด้วยครับ
ค่ะสำหรับการลงพื้นที่ในครั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมท่านนายกรัฐมนตรีจะได้ร่วมรับฟังข้อเสนอการสนับสนุนแผนแม่บทโครงการเสนอชื่อครูบาเจ้าศรีวิชัยเป็นบุคคลสำคัญของโลกของ UNESCO กลุ่ม 10 จังหวัดภาคเหนือค่ะโดยเป็นการเสนอชื่อบุคคลผู้ที่มีผลงานคุณงามความดีและเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ขององค์การ UNESCO นะคะและจะได้รับการประกาศยกย่องเชิดชูเกียรติและส่งเสริมให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกค่ะโดยแนวปฏิบัติหลักธรรมคำสอนปฏิปทาคุณูปการที่ครูบาศรีวิชัยได้สร้างไว้แก่พระพุทธศาสนาจะได้เผยแพร่ไปยังทั่วโลกนะคะและยังช่วยเพิ่มคุณค่าทางวัฒนธรรมส่งเสริมความเข้าใจอันดีระหว่างประเทศและทำให้เกิดสันติภาพของโลกค่ะ
โดยนายกรัฐมนตรีครับระบุว่าในนามของรัฐบาลเนี่ยยินดีที่มีการผลักดันการเสนอชื่อครูบาเจ้าศรีวิชัยเป็นบุคคลสำคัญของโลกนะครับแล้วก็รัฐบาลจะร่วมผลักดันโครงการนี้แล้วก็มีการสั่งการให้กระทรวงมหาดไทยกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงวัฒนธรรมและกระทรวงการต่างประเทศไปพิจารณาหาแนวทางในการปฏิบัติโดยเน้นย้ำว่าจะทำทุกทางนะครับเพื่อให้การทำงานวันนี้เป็นพื้นฐานให้กับรัฐบาลต่อไปด้วยจากนั้นก็มีการพบปะเยี่ยมเยือนประชาชนและก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เดินทางมาท่องเที่ยวที่วัดพระธาตุดอยสุเทพอีกด้วยครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเราก็จะเห็นว่ามีนักท่องเที่ยวเยอะแล้วนะคะที่เดินทางขึ้นไปกราบสักการะนะคะที่พระธาตุดอยสุเทพด้วยค่ะจากนั้นในช่วงบ่ายอย่างภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพร้อมคณะนะคะได้เดินทางมายังศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ7รอบพระชนมพรรษาบรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่นค่ะทันทีที่ท่านนายกรัฐมนตรีลงจากรถนะคะก็มีพี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่รวมถึงกลุ่มชาติพันธุ์ค่ะได้ยืนรอต้อนรับนะคะมาพร้อมกับป้ายนะคะข้อความส่งเสียงให้กำลังใจนะคะแล้วก็มอบดอกกุหลาบให้แก่ท่านนายกรัฐมนตรีนอกจากนี้ก็ยังมีน้องๆนักเรียนนะคะมาฟ้อนต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็ได้ชมนิทรรศการประวัติและผลงานครูบาเจ้าศรีวิชัยพร้อมรับชมวิดีทัศน์สรุปแผนแม่บทโครงการเสนอชื่อครูบาศรีวิชัยเป็นบุคคลสำคัญของโลกค่ะ
ครับ ทางนี้ครับนายกรัฐมนตรีก็เข้ามาพบปะประชาชนชาวเชียงใหม่กว่า 6,000 คนนะครับและติดตามผลการดำเนินงานนโยบายของรัฐบาลโดยนายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวรครับผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่รายงานสถานการณ์หมอกควันไฟป่าและปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 รวมถึงแนวทางการแก้ปัญหานะครับซึ่งนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าดีใจที่ได้มากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนทั้งประเทศนับถือและก็สิ่งที่สำคัญที่สุดของวันนี้ครับคือได้เห็นชอบร่วมกันให้ครูบาเจ้าศรีวิชัยเนี่ยเป็นบุคคลสำคัญของ UNESCO นะครับพร้อมกับขอบคุณประชาชนทุกคนที่ช่วยกันในเรื่องการแก้ปัญหาโควิด -19 ทำให้ประเทศฟื้นตัวแล้วก็เปิดประเทศได้เร็วสามารถขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะครับสร้างรายได้ให้กับประชาชนหลังจากเผชิญสถานการณ์โควิดมาเป็นเวลานานครับรวมถึงกล่าวเพิ่มเติมด้วยว่าจะทำผลงานให้ได้มากที่สุดนะครับในตราบที่ตัวเองยังเป็นนายกรัฐมนตรีทั้งในเรื่องการหาเงินเข้าสู่ประเทศให้ได้มากที่สุดนะครับการวางแผนยุทธศาสตร์ด้านต่างๆเพื่อให้ประเทศเดินหน้าแล้วก็เน้นย้ำด้วยว่าในอนาคตเกษตรกรจะต้องทำการเกษตรที่ปลอดภัยมีคุณภาพไม่ใช้สารเคมีเพราะว่าการปลูกพืชในอนาคตจะใช้ดาวเทียมในการตรวจสอบพื้นที่เพาะปลูกรวมทั้งเรื่องอื่นๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแก้ปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กการแก้ปัญหายาเสพติดแล้วก็เรื่องป่าไม้และก็ทรัพยากรด้วย
ค่ะ ใช่นะคะท่านได้เข้าไปพบปะนะคะพูดคุยในห้องประชุมด้วยนะคะและนี่ก็เป็นช่วงที่ท่านได้เดินออกมาพบปะนะคะเหล่ากลุ่มบรรดานักศึกษานะคะหน่วยงานที่มาจัดแสดงนะคะนิทรรศการมาออกบูธแบบนี้หนึ่งในนั้นคือเรื่องของการฟื้นฟูสุขภาพช่องปากด้วยรากเทียมที่พัฒนาขึ้นเองของคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่โครงการปรับปรุงอาคารผู้ป่วยหลวงสุจินโนนะคะหลวงปู่แหวนสุจินโนของโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นะคะและนี่ก็เป็นในส่วนของโรงพยาบาลปริ้นลำพูนด้วย
ครับ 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 นะครับ
ก็มีการนำเสนอเรื่องของเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่จะได้มาดูแลพวกเรานะคะ
ครับ ครับต้องบอกว่าท่านนายกเนี่ยอย่างที่เห็นในภาพก็ยังเจ็บมือขวาอยู่